สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับพี่น้องชาว YouTube นะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์สิพามาเบิ่งการปลูกมันนะครับ เป็นนี้เป็นแปลงมันของบ่าวศักดิ์เองนะครับ คักเอาโลด Channel นะครับ มาทดลองเบิ่งนะครับ ปีนี้สิทดลองปลูกมันแบบ ความห่าง นะครับหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ลองเทื่อแรกเบิ่งมันสิได้ผลบ่นะครับ สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็ปลูก เมตรหนึ่งครับบางคนเพิ่นก็ปลูกแปดสิบเซนนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่าวศักดิ์นะครับปลูก เมตรยี่สิบเลยนะครับ นี่ครับสิทดลองเบิ่งครับ ว่ามันสิคักเอาโลดบ่นะครับ ปีนี้ นะครับ พอกันในคลิปนี้ครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อนะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ มัน หลายสูตรนะครับ <laughs> มีหลายสูตรหลายอย่างหลายแนวนะครับแต่มื้อนี้ คักเอาโลดนะครับปลูก หนึ่งเมตรยี่สิบครับ ระยะห่างเมตรยี่สิบครับ เอาแบบว่าเต็มที่ไปเลยนะครับ แต่พันธุ์มันเขาก็ต้องคัดเกรดนะครับ บางคนเพิ่นว่า นะครับแต่ตัวนี้ก็บ่ถือว่าคัดเกรดปานใดครับ ใส่แบบ ธรรมดาเพราะว่าลำพันธุ์มันเขามันบ่หลายนะครับ ช่วงนี้ปลูกใส่ฤดูฝนนะครับ มื้อนี้วันที่ วันที่สาม สิงหาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับใส่พนักงานปลูกอยู่สามคนครับ ผู้ตัดก็มีผู้ปลูกก็มีนะครับ พื้นที่ปลูกก็สองไร่นะครับ ประมาณสองไร่ สำหรับพวกนี้ครับ บางคนก็ปลูกห้าสิบเซนก็มีนะครับ ห้าสิบแปดสิบครับเหลือแต่แต่ว่าปีนี้ผมเฮ็ดแบบคู่ใหญ่นะครับ แบบเฮ็ดแบบคู่ใหญ่สูงนะครับ ใส่ความห่าง หนึ่งเมตรยี่สิบ ครับ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ พี่น้อง ทาง YouTube นะครับ เขามารับชมมื้อนี้ครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ คนละหนึ่งติดตาม ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้คักเอารถ Channel นำเด้อพี่น้องนะครับ มีแต่แนวคักๆแล้วครับผมเอามาให้เบิ่งมื้อนี้ครับ หรือว่าพี่น้องมีสูตรดีๆครับผมเม่นใต้คลิปให้นำแน่ก็แล้วกันครับ <laughs> เพื่อจะได้มาปรับปรุงนะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับ พี่น้อง แดดแน่ครับผมมื้อนี้ แดดจ้าเลย นะครับ ครับ มาลุ้นเบิ่งครับผมปีนี้สิได้หลายปานใดนะครับหัวสิใหญ่ดีบ่ ระหว่างปลูกที่ก็ปลูกห่างครับ ปีกายลองปลูกที่เบิ่งแล้วนะครับก็ถามว่าได้ผลบ่ก็ได้ผลอยู่ครับแต่ก็ หัวเพิ่นก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ ลองลองเบิ่งนะครับว่าปีนี้มันยกคู่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่ายกคู่สูง ปลูกห่างนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับผู้ติดตามนะครับผมเนาะ ขอบคุณครับ เมตรยี่สิบนี่แบบมัน